เดี๋ยวมาดู อันนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชม เครื่องเจาะรู หยอดข้าวรถหยอดข้าวนะครับคือหาซื้อไม่มี หาซื้อไม่มีขายนะครับยกเว้นว่าต้องสร้างขึ้นเองนะครับ อันนี้ ปืนล้างรถ นี่นะถ้าเจาะเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวลุงยิงกันนะพี่ต่าย
นี่ ข้าวเม็ดข้าวจะอยู่ในหลุมนี่นะ โอ้โห ลุงใช้เวลาสร้างเครื่องตัวนี้นานไหมลุง กี่ปีเนี่ยสร้างเครื่องตัวนี้
ไหน ก็ตั้งแต่เริ่มทำรถเจาะก่อนใช้สว่านมือเจาะเอาครั้งนี้ก็มา
อ๋อมัน
วิเคราะห์ทำไปแบบก็วางแผนได้ไง
ครับ
วางแผนใช้เวลาคำนวณปีนึง
อ๋อประมาณปีหนึ่งสร้างเครื่องไอ้เจ้านี้นะ
นะพอกำลังจะ
อ๋อ
ลงมือ
ครับ
แล้วไม่มีการออกนะนอกราวคันนั้นนะ ไม่มีการออกนะโครงสร้างนะ
ไม่มีออกคือเอามาประกอบประกอบ
เออประกอบลื้อได้ถอดได้
น็อต โอ
หากออ้กไปก็ดึงไง
โอ้โห
ออกไปดึงไง
สุดยอด
แต่ก่อนใช้สว่านมือเจาะนะครับโอ้โหอลังการมาก
โอ้ ลุงหวงไหมเนี่ยไม่หวงใช่ไหม
ไม่หัว
ขอดูให้เด็กให้ลูกๆหลานๆดูก่อน
ได้เหรอ
โอ้
โอ้ สว่าน
โอ้ชึ่ง
ทึ่งมากนับเครื่องเจาะ เป็นเครื่องเจาะรู
หาซื้อรู้บอกลุงบอกว่าอะไรหาซื้อไม่ได้ แล้วก็หาที่ไหนดูไม่ได้
อืม
ต้องดูที่บ้านลุงอย่างเดียว แต่เป็น
ในประเทศไทย
ลุงพูดถึงไม่เจาะเจาะ พี วี ซี เจาะอื่นได้ไหม
ฮะ
เจาะเหล็กเจาะอะไรได้ไหม
ไม่ได้พอสร้างออกโดยตรง
อ๋อเอาไว้เฉพาะ
โดยตรงต่อต่อโดยตรง
มีพวงมาลัย
องศา
โซ่
คือ
องศาปรับได้ทั่ว
ครับ
เขาเรียกว่าใช้ใช้เฉพาะ
ใช้เฉพาะ ของมันเลย
มีมอเตอร์กี่ตัวในลงเนี่ย
สาม
สามตัว
สามตัว ลงกันดีๆนะ
ลงจะเสียบปลั๊ก
เครื่องมือเยอะมากนะในบ้านลุง
ตุ้ม
เฮ้ย ตุ้มบาเลย พาลุงใจแป้ว
<laughs> เดี๋ยวตุ้มอีกยุ่งเลย
เดี๋ยวไปเตือนครับ เอาไว้สำหรับเจาะไอ้
เนี่ยจะเข้าไปตรง
ท่อท่อหยดข้าว เดี๋ยวลุงจะทำการเจาะลุง
เปิด เปิดเฮ้ย
ตกใจลุงโอ้
ไฟตกเลยอ่ะลุง
ลุงไม่บอกผมเลยอ่ะ
อ่า
โอ้ไฟตก
ไฟตกเลยว่ะกระตุกเลยอ่ะ
ไฟตกเลยนะครับท่านผู้ชม ลุงมันเดินรอบประช้าไม่ได้เหรอ
เอาไม่ได้เท่านี้ต้องสร้างต้องไล่รอบ
อ่ะ
หากช้ามันก็เราไม่พูดง่าย
ตัว
มัน
ตัวนี้ลุงสร้างมานานยัง
อุ้ยหลายปีแล้ว
สองปี
อันนี้จะมีไว้อันนั้น
เดี๋ยวนี้เวลาเกิด
ไว้มีดไว้ไว้ล้างอันนี้
เนี่ยเนี่ยเวลาเดินเครื่องเงี้ยก็ดูเหรอ
ครับ
ที่คนเกี้ยงเลยไง
อ๋อมันได้สูตรมันได้สูตรอยู่
อ๋อ
อันนี้อันนี้กดอันเนี้ย
ลุงเจาะโชว์ได้ไหม
จะดูเหรอ
มันมันอยากดูตอนเจาะอ่ะ
อยากอยากดู
อ้าว
ต้องมันต้องมีขั้นตอนอะไรเยอะไหม
เดี๋ยว
โอ้ยังกับ
ไป
อารมณ์เหมือนนั่งอยู่บนเครื่องบินนะครับตอนนี้ปุ่มเยอะมาก
เมื่อกี้เมื่อกี้ตกใจ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
โอ้
หาปุ่มไม่เห็นนะ โอ้ย เอาอัตโนมัติเหรอลุง
เอายังไม่ยกไปสูง
เฮ้ย
อัตโนมัติเหรอ
อัตโนมัติ
มันลงเองนะ
มันลงเองนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะ
หลังอันนี้
โอ้มันนานเลยใช้งงเลย
เอออ๋อนานๆได้ใช้งงลุงทำเองนะเนี่ย
ง ง
งง
โอ้โหก็ปุ่ม
ระวังมือลุงระวังมือระวังมือ
ลุงระวังนะ
งงงงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังมือครับ
เดี๋ยวลุงไม่ค่อยได้เจาะนะครับ
ผมใจเย็นระวังมือครับ
อ้าว
เลยงงเลย
ผิดปุ่ม
อ๋อ
มันเราได้เป็น เป็นเดือนเดือนแล้วว่ะ
ครับ
อืม
เราโปรแกรมตอนที่ไม่ได้เราโปรแกรมเนี่ย
อ่า เจาะได้ไหมลุงไม่ได้
ได้แล้วก็เนี่ยลืมเราโปรแกรมมันอ่ะ
ได้อะอ๋อได้แล้ว
ลืมใช่ไหม
ลืม ลืม เดี๋ยวมือลุงเลยเมื่อกี้
บนล่าง เจาะมาแล้ว อ่าเจาะมาแล้วนะครับ อ่ะ
อ๋อตัดเองอ่ะ
มันมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้
เออ
นี่นี่ไงพี่เอนี่
เออ
ไหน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 
เซ็นเซอร์เนี่ยเนี่ย
ตอนไฟมันมีนี่พอดีระบบไฟมัน้
โอ มี
ขาด
โอ
เซ็นเซอ
แล้วนะ
ร์
้สุดยอดตัดเ
ตัดเอง
ขาดเองแล้วจะลงอีกไม่ลงแล้ว
อง
ไม่ลงแล้ว
เออ
แล้วตั้งไว้แล้วล่ะ
เออมีเซ็นเซอร์ด้วยอ่ะ
ยอด
<laughs> โอ้ ปึ๊บอันนี้เอาขึ้นอันนี้คือบนนี่ล่างเฮ้ยเฮ้ย
เอาลุงตกใจ
พอเซ็นเซอร์มันเมื่อกี้ลุงไม่ได้ปิดอันนี้ไว้เซ็นเซอร์มันทำงาน
อ๋อ เดี๋ยว
เปิบเปิบนี่นะครับขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ อ๋อ เจาะรูไม้
ยากมัน
ระยะ
อืม
เข้ากันนะ
อ๋อนั่นคือบนล่าง นะครับตรงนี้ คนล่าง ก็จะได้ระยะเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว
อ้าวตามเหมือนเลยไหม
นี่นะครับ
อ่าครับ
อืม
ลุงใช้เวลาทำนานไหมเครื่องตัวนี้
ไม่รู้ ไม่กี่ตังค์ละ
ตรงก็จะเจาะ
ไม่กี่บาทก็แพงอยู่ค่ามอเตอร์
เจาะอย่างอันนี้นะครับ เฉพาะไอ้อย่างอันนี้ลงขายไหมเนี่ย
จะไปทำอะไรพี่สัน
จะไปทำอัดรถไฟ <laughs> นี่นะครับลุงก็จะมา ประกอบอย่างอันนี้นะครับ นี่นะครับที่เจาะเมื่อกี้นะครับแล้วก็สร้างกระเพาะขึ้นมา ฝนตกนะครับผม นี่นะครับผม จนมาเป็นคันอย่างอันนี้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะยกอ่าตัวนั้นนะครับเขาเรียกว่าชุดหยอด ยกมาเทิร์นบนนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วเหลือแค่เอาเครื่องวางใส่แล้วก็ใส่เครื่องหยอดแล้วก็ พ่นสีนะครับผม เสร็จเรียบร้อยคันนี้สามแสนบาทนะครับสิบแถวสองเมตร โอ้สุดยอดมากได้เห็นเครื่องหยอดแล้ว ไอ้เครื่องเจาะ ถือว่าหาดูยากนะครับ โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ